ทะเลมาแล้วกลับมาดูทางเดินจ้าวันนี้ลม โอ้คนมาดู บรรยากาศอันนี้มันจะมีป้ายบอก ไปในเมืองทางนี้ไปคริสตันเฮิร์ทางนี้ไป ถีบจักรยานจ้ะเป็นทางจักรยานนั่นเอง นี่จ้ะสาวไทยผ้าบึง เดี๋ยว เป็นทางจักรยานค่ะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ ถ้าใครชอบบรรยากาศเนาะ ถ้าใครชอบบรรยากาศเนาะ บรรยากาศดีโอ้ <laughs> ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่นี่ เม็ดนี้ โอ้ยวันนี้ ทะเล คลื่นแรงมาก ทะเลพิโรธจ้ะวันนี้ แต่ไปยืนดูตั้งนานโอ้บรรยากาศดีจ้ะแต่ก็เป็นการเป็นแบบน้ำที่ไหล ขึ้นมาจากทะเลเป็นฟองเลยจ้าสวยอีกแบบนึง <laughs> สวยงามอีกแบบนึงจ้า นี่ พระมยางบึงนี่คือทาง ทางที่เดิน ทางที่เขาถีบจักรยานแล้วก็เดินจ้ะวันนี้อากาศเย็นจนหู จนหูเย็นแล้วค่ะวันนี้ลมนะ ลมเนี่ยลมแรก ปลายเดือนตุลา ลมจะแรงมากปีนี้สงสัยจะหนาวมากแน่นอนเลยปีนี้ อืมเนี่ยไปดูที่ตกปลา เขาสถานที่ตกปลา ตรงข้ามกับ บ้านเรือ <laughs> อาสาวผู้ไทยพาไปดูก่อนค่ะ มีเวลามาแล้ววันนี้นี่จ้ะ หลังจากที่ไปดูทะเลมานี่ ที่ตกปลาเขาก็จะมาตกปลาตรงนี้เนาะ เนี่ยทางเดินลง ทางเดินลงตกปลาจ้ะ มาดูใบไม้ก็ยังไม่หล่นยังไม่เหลืองมากนะคะทางตอนใต้ นี่ล่มจะล่มข่อยมาพร้อมล่มอีดีเหมือนนี่ก็ได้ มากับล่มเนี่ยตรงนี้เขาจะมาตกปลากัน เยอะ มาตกปลากันตรงนี้นี่จ้ะเขาก็จะมีทางเดิน ทำเป็นไม้ เป็นไม้เป็นอ่า เป็นไม้เป็นขั้นๆเหมือนบันไดแบบนี้แล้วก็เอา เอาอลูมิเนียม มาใส่กันลื่นนั่นเองจ้า กันคนเดินลื่นเห็นไหม เขาจะเอาแบบนี้นี่เป็นความคิดที่ดีนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม้แล้วเขาก็จะเอาเหล็ก เหล็กตะข่ายอลูมิเนียมแบบนี้เอามาใส่ เอามาวางใส่ให้คนเดินจะได้ไม่ลื่นอหย่างประมาณนี้ละจ้า จะได้ไม่ลื่นเห็นไหม อันนี้เป็นโป๊ะ โป๊ะไม้สำหรับเดิน เดินมานั่งปิกนิก หน้าร้อน หน้าหนาวใครจะมาก็ได้เหมือนสาวผู้ไทยเนี่ยโอ้ยลมแห้งมานี่สงสัยเสียงเปลี่ยนแล้วเนี่ยเห็นไหมจ๊ะเขาจะมีให้แบบนี้ อันนี้ก็ต้นกกต้นเกตทั้งหลาย ไปหมดแล้วนี่ลมแห้งปันไดเบิ่งเอาจุด โอนไหวไปตามลมสวีวีวี แต่อยากให้ดูแต่ไม้ผุพังหมดแล้วนะคะเนี่ยมันนานหลายปีแล้ว ไม้มันผุหมดแล้วเนี่ย เนี่ยให้ดูอันนี้ท่านี้เขาจะมาตกปลาเป็นประจำเลยนะ เออเนี่ยมันจะเป็นโป๊ะ โป๊ะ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  เนี่ยมันก็จะมีไม้ ลมแหง อันนี้ทางขวามือก็จะทางเข้าไปในเมืองตัวเมือง Ängelholms อันนู้นก็เป็นเขาก็ทำทำงานอยู่ล้างเรือ เก็บเรือที่ทำเรือ ตรงนั้นก็เป็นร้านอาหาร ตรงนั้นก็เป็นสะพานนี่แหละ ใต้สะพานข้างสะพานแบบนี้ที่เขามาตกปลากัน อันนี้คือสะพานจะข้ามไปทะเล โอ้ทะเลงามจังมันนี่ นี่จ้า มีเวลาแล้ววันนี้ โอเค ปะ ย่างกลับไปบ้านเรือ นี่ไงปุ๊เขาก็เดิน เดินตามแบบรอยตะข่ายแบบนี้ค่ะ อืมเดินตามรอยตะข่ายแบบนี้ จะได้ไม่ลื่นนะคะ อืม โอ้ เป็นความคิดที่ดี โอเคค่ะ